สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกันกับคุณครูโอ๊ตเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูโอ๊ตนะครับจะพาพวกเรานะครับมาเล่นนะครับคีย์บอร์ดนะครับ สำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันคีย์บอร์ดนะครับ สามารถนะครับ กดดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยนะครับ ตามที่คุณครูเอาขึ้นหน้าจอเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเรานะครับจะได้มาเรียนนะครับในเพลงนะครับ Come on Everyone นะครับเพลงนี้นะครับจะเป็นเพลงนะครับประเมินนะครับ ประเมินผู้เรียนนะครับ ครั้งที่2นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะเรียนนะครับเป็นท่อนแรกก่อนนะครับ ในท่อนแรกนะครับ เราจะเรียนสัปดาห์ละ1ท่อนนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่2ท่อนนะครับ ในสัปดาห์นี้ท่อนที่1จะมีอยู่4ห้องนะครับ โอเคนะ ส่วนนะครับเพลงนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย one two three ไป อ้าวก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง Come on Everyone นะครับ เพลงนี้นะครับเราจะได้เรียนนะครับในท่อนที่1นะครับ ท่อนที่1มี4ห้องนะครับ โอเคนะ นักเรียนนะครับมาดูนะครับในห้องที่1เลยนะครับ ห้องที่1นะครับจะมีนะครับโน้ตนะครับโน้ตโดนะครับ โดนะครับให้เรานะครับใช้นิ้วโป้นะครับ นิ้วที่1นะครับเป็นโด นิ้วที่2เร นิ้ว3มี นิ้ว4ฟา นิ้วที่5ซอนนะครับในห้องที่1นะครับจะเป็นโดนะครับคือนิ้วที่1เล่นเป็นโน้ตตัวขาวนะครับโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับกี่จังหวะเอ่ยจำได้ไหม โน้ตตัวขาวนะครับมีค่าเท่ากับ2จังหวะนะครับ มีค่าเท่ากับ2จังหวะนะครับโน้ตตัวขาวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่1ตัวแรกเราต้องกดกี่ครั้ง กด2ครั้งนะครับกด2ครั้งเพราะว่าเป็นโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับ2จังหวะนะครับตัวที่1โด ตัวที่2ก็โด ห้องที่1นะครับเล่นตัวละ2จังหวะนะครับเล่นแบบนี้นะครับ one two three ไป1 2 1 2โอเคนะครับห้องที่1ก็จะเล่นเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับห้องที่2นะครับห้องที่2เส้นที่1นะครับของบรรทัด5เส้นนะครับเป็นโน้ตตัวมีนะครับ มีก็คือนิ้วที่3นิ้วที่3ของพวกเรานั่นเองนะครับนิ้วกลาง เล่นเป็นโน้ตตัวดำนะครับโน้ตตัวดำจำได้ไหมมีค่าเท่ากับกี่จังหวะเอ่ย โน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับ1จังหวะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดไป1ครั้งนะครับกดไป1ครั้งนะครับตัวแรกเป็นโน้ตมี ตัวที่2นะครับเป็นโน้ต เลนะครับอยู่ใต้เส้นที่1นะครับ ก็คือนิ้วที่2หรือนิ้วชี้นั่นเอง เป็นเลนะครับ ต่อไปนะครับกลับมาเหมือนเดิมครับโน้ตตัวโดนะครับโดคือนิ้วที่1เล่นเป็นตัว ขาวตัวขาวมีค่าเท่ากับ2จังหวะนะครับมีค่าเท่ากับ2จังหวะเราก็กดไป2ครั้งนะครับใน ตำแหน่งของโน้ตตัวโดนะครับ โอเคนะห้องนี้เราจะได้กดตัวมี ตัวเล ตัวโดนะครับทั้งหมด3ตัวนะห้องที่2นะครับ คุณครูจะเล่นห้องที่2ให้ดูนะครับโอเคนะ one two three ไป1 2 3 4หยุ นะครับห้องที่2เล่นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับในห้องที่3ห้องที่3นะครับ ใต้เส้นที่1นั้นคือโน้ตอะไรเอ่ย ใต้เส้นที่1ใต้เส้นที่1คือโน้ตตัวเลนะครับโน้ตตัวเลอยู่นิ้วไหนนิ้วที่2หรือนิ้วชี้ของพวกเรานั่นเองนะครับ เล่นเป็นโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับ2จังหวะนะครับ เราก็กดแช่ไป2ครั้งนะครับโน้ตตัวแรกเป็นเล โน้ตตัวที่2ก็เป็นเลเหมือนกันครับ กดตัวละ2จังหวะนะครับนิ้วที่2นะกดนิ้วที่2นะครับโอเคนะเดี๋ยวคุณครูจะเล่นห้องที่3ให้ดูนะครับ one two three ไป1 2 1 2โอเคนะครับห้องที่3เล่นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับห้องที่4นะครับห้องที่4เรา ดูนะครับอยู่ช่องที่1นะครับ ช่องที่1เป็นนะครับโน้ตตัวฟา ฟาก็คือนิ้วที่4นะครับนิ้วนาง เล่นเป็นโน้ตตัวดำ1จังหวะนะครับ มีโน้ตตัวฟานะครับตัวแรกตัวต่อไปนะครับ เป็นโน้ตตัว มีนะครับ อยู่เส้นที่1นะครับ ของบรรทัด5เส้นนะครับเส้นที่1เป็นโน้ตตัวมีคือนิ้วที่3หรือนิ้วกลางนะครับ แล้วตัวต่อไปครับเป็นโน้ตตัวเลใต้เส้นที่1ก็คือนิ้วที่2นิ้วชี้นะครับเล่นเป็นโน้ตตัวขาว2จังหวะนะครับมีค่าเท่ากับ2จังหวะนะตัวเลนะ โอเคนะเดี๋ยวคุณครูจะเล่นห้องที่4ให้ดูนะครับ one two three ไป1 2 3 4หยุด โอเคนะครับห้องที่4เล่นแบบนี้นะครับ โอเคนะทีนี้นะครับเราพอจะรู้จักนะครับตำแหน่งตัวโน้ตนะครับแล้วก็จังหวะแล้วนะครับทีนี้เราลองมาเล่นกับคุณครูดูนะครับคุณครูจะพาเล่นแบบช้าๆก่อนนะครับในรอบแรกนะครับโอเคนะ one two three ไป1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 1 1 2 1 2 3 4หยุด โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับในท่อนที่1นะครับทั้งหมดจะมีอยู่4ห้องนะครับโอเคนะทีนี้นะครับเราลองนะครับ ไปเล่นใส่กับเมโทรนอมดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับไปเลย one two three ไป1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2 3 4หยุดอ้าวก็จบไปแล้วนะครับในท่อนที่1นะครับของเพลง Come On Everyone นะครับ โอเคนะสัปดาห์นี้นะครับก็ขอนะครับขอให้นักเรียนนะครับได้ซ้อมนะครับในท่อนที่1ให้มันได้นะครับซ้อมเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณครูดูด้วยนะครับ เราค่อยมาเจอกันในสัปดาห์ต่อไปในท่อนที่2นะครับเราได้2ท่อนแล้วนะครับก็จะเป็นการประเมินนะครับในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับโอเคนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับค่อยมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับโอเคนะครับคุณครูรักและคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ